พระคาถาเมตตามหานิยม จะทำให้คนที่พบเจอมีความรู้สึกที่ดี การติดต่อใดๆ ก็จะราบรื่นไม่ติดขัด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ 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 นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะโอ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ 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 นะเมตตา โมกรุณา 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 พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตา โมกรุณา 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 พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตา โมกรุณา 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 พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตาโมกรุณา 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 พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตา โมกรุณา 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 พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ